พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขออาราธนากำลังบารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิไว้อย่างรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดดุลยาราม หรือวัดดุลฉลุง จังหวัดสตูล ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม สวดคาถาจักรพรรดิ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่าง ผ่านมายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล สว่าง ผ่านมายังหลวงพ่อแก่ วัดดุลยาราม หรือวัดดุลฉลุง จังหวัดสตูล สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดสตูลและโดยรอบ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามากราบ รูปลักษณ์หลวงพ่อแก่ ได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดดุลยาราม หรือวัดดุลฉลุง จังหวัดสตูลแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ และอยู่ทั่วทั้งจังหวัดสตูลและโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ